ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง ทำไมต้องสวดมนต์ชุมนุมเทวดา ก่อนสวดมนต์บทอื่นๆ ไม่ว่าจะในหนังสือสวดมนต์ก็ดี ในศาสนพิธี หรือพิธีมงคลต่างๆ บ่อยครั้งที่จะมีการสวดชุมนุมเทวดาก่อนเป็นประการแรก แต่ท่านผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมว่า ทำไมต้องสวดชุมนุมเทวดา หรือสวดบทอัญเชิญเทวดาก่อน วันนี้กระผมได้หาคำตอบมาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ เรื่องของเทวดา มีปรากฏในคัมภีร์พระพุทธศาสนาอยู่หลายเรื่อง เทวดามีความสัมพันธ์กับพระพุทธเจ้า มาตั้งแต่อดีตพระชาติ เช่นนางมณีเมขลา เทพธิดาผู้รักษามหาสมุทร อุ้มพระมหาชนก หลังทรงแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน หรือครั้งเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร พระอินทร์ได้ช่วยให้พระเวสสันดรได้กลับกรุงศรีพีตามที่ขอพร หรือบางพระชาติเคยเสวยพระชาติเป็นเทวดา เช่นเป็นพรหมมาช่วยท้าวเอกราช กลับมาตีสัมมาทิฏฐิอีกครั้ง ในเรื่องนาระทกัสสปพรหมชาดกเป็นต้น และอีกพุทธกิจของพระพุทธเจ้าคือ การตอบปัญหาหรือสนทนาธรรมกับเทวดา ดังปรากฏในมงคลสูตรที่เทวดาสงสัยว่า มงคลคืออะไร พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่า มงคลมีทั้งหมด สามสิบแปด ประการ ดังที่เรารู้จักกันในมงคลชีวิตนั่นเอง สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี กล่าวว่าเทวดาชอบฟังเสียงสวดมนต์ไว้ ครั้งไปแสดงธรรมเรื่องอานิสงส์แห่งการสวดมนต์ที่เรือนของเจ้าพระยาสันเพชรภักดีว่า เหล่าพรหมเทวดาที่ชอบฟังเสียงในการสวดมนต์มีอยู่จำนวนมาก ก็จะมาชุมนุมฟังกันอย่างมากมาย เมื่อมีเหล่าพรหมเทพเข้ามาล้อมรอบตัวของผู้สวดอยู่เช่นนั้น ภัยอันตรายต่างๆที่ไหน ก็ไม่สามารถกล้ำกลายผู้สวดมนต์ได้ตลอดจนอาณาเขต และบริเวณบ้านของผู้ที่สวดมนต์ย่อมมีเกราะแห่งพรหมเทพและเทวดาทั้งหลายคุ้มครองภัยอันตรายได้อย่างดีเยี่ยม ก่อนสวดมนต์จะสังเกตว่ามักมีบทอัญเชิญเทวดาหรือเรียกอีกอย่างว่าชุมนุมเทวดา ขึ้นก่อนเสมอ อาจมาจากเหตุการณ์ที่เทวดาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า การสวดมนต์เท่ากับเป็นการนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสาธยายอีกครั้ง โดยเฉพาะบทสวดมนต์ที่เป็นพระปริตรจะเห็นได้ว่าพอเริ่มสวดมนต์ชุมนุมเทวดาจะขึ้นต้นว่าสรัชชังสะเสนังสะพันถุงนารินทัง ปริตตานุภาโวสะทารักขตุติภริตวานะเมตตังสเมตตา พทันตา อวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุ แปลว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ผู้มีเมตตาจงแผ่ไมตรีจิตด้วยคิดว่าขออนุภาพพระปริตรจงรักษาพระราชา ผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมด้วยราชสมบัติพร้อมด้วยราชวงศ์พร้อมด้วยเสนามาตย์แล้วอย่ามีจิตฟุ้งซ่าน ตั้งใจสวดพระปริตรเถิด ปรากฏคำว่าพระปริตรอยู่สองจุดด้วยกันคือ อนุภาพพระปริตร และตั้งใจสวดพระปริตรเถิดแสดงว่าบทสวดชุมนุมเทวดา เหมาะสำหรับเป็นการสวดนำก่อนสวดบทพระปริตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ็ดตำนานหรือสิบสองตำนานอีกข้อสงสัยหนึ่งซึ่งธนิตยูโพ ได้กล่าวไว้ในอนุภาพพระปริตรว่า บทชุมนุมเทวดา หรือคาถาเชิญชวนสวดพระปริตรเห็นได้ว่าสำหรับใช้กล่าวชักชวนในการสวดพระปริตร ถวายพระมหากษัตริย์เพื่อถวายความคุ้มครองแด่พระมหากษัตริย์พระประยูรญาติและราชสมบัติตลอดทั้งเสนามาตย์ราชบริพารแสดงว่าการสวดพระปริตรนอกจากเป็นการสาธยายคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วยังเป็นการสวดมนต์ถวายพระราชา และเชื้อพระวงศ์อีกด้วย การสวดพระปริตรอาจใช้ในพิธีหลวงมาก่อนและผู้ที่สวดหรือสาธยายมนต์ก็เพื่อถวายความจงรักภักดีต่อพระราชสำนัก สำหรับในศาสนพิธีหรือพิธีมงคลต่างๆ จะตัดสรัชชังสเสนังสะพันถุงออกแล้วเริ่มสวดที่สักเค กาเม จารูเปเลย แต่อย่างไรก็ตาม บทอัญเชิญเทวดาที่ขึ้นต้นด้วยสักเค พอดูคำแปลของบทสวดแล้ว ก็เป็นเรื่องของการเชิญเทวดามาฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ซึ่งยังตรงกับพุทธกิจและเรื่องเล่าในคัมภีร์พระพุทธศาสนาอยู่แม้กระทั่งโอปาติกะที่เป็นทิพย์เช่นยักษ์ครุฑนาคและคนธรรพ์ก็ถูกเชิญมาฟังธรรมล้วนมีความสัมพันธ์กับพระพุทธเจ้าโดยการยกย่องพระองค์เป็นบรมครู ยักษ์ได้แก่เวสสุวรรณ หนึ่งในเจ้าสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ทั้งยังถวายมนต์อาตนาปิยปริตซึ่งเป็นหนึ่งในพระปริตที่มีความเชื่อว่าสามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้ แด่พระพุทธเจ้า ครุฑ ไม่ค่อยมีบทบาทในพระพุทธศาสนา นาคจะมีบทบาทมากกว่าแต่พระพุทธศาสนาก็เชื่อการมีอยู่ของครุฑดังปรากฏในภูริตัตตชาดกที่ครุฑสอนมนต์กับนาคให้กับฤาษีนาคได้แก่มุจลินนาคราชซึ่งขึ้นจากสระมุจลิน มาแผ่พังพานป้องกันพระวรกายของพระพุทธเจ้ามิให้ถูกฝน คนธรรพ์ที่นับถือพระพุทธเจ้าคือปัญจสิขรคนธรรพ์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสชมว่าบรรเลงพิณได้ไพเราะยิ่งไม่เท่านั้นเรายังได้รู้จักเทวดาประเภทต่างๆแบ่งตามลักษณะของสถิตเช่น ชกามาชกามาพจรสวรรค์ หมายถึงสวรรค์ทั้งหกชั้น และโสรสมหาพรหมคือพรหมในพรหมโลกสิบหกชั้นไม่ผิดที่สมเด็จพระพุทธาจารย์พรหมรังสีเรียกว่าเทพพรหมซึ่งหมายถึงเทพและพรหมจริงๆเทวดาที่สถิตตามภูเขาคือเจ้าเขาสำหรับบ้านเรือนคือภูมิเทวา หรือเทวดารักษาบ้านเรือนตรงกับพระภูมิ พระราชวังคือมณเฑียร หนองคลองบึงแม่น้ำป่า คือเจ้าป่า เกาะในเมืองหลวงเมืองใหญ่ คือพระหลักเมือง สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ